สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ นัก เพื่อนๆและนักสะสมทุกท่านครับผม วันนี้เราจะมาให้ชมเหรียญ สิบสอง สีปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ว่าจะมีอะไรมาบ้าง ชมกันเลยนะครับ จะเป็นเหรียญปกติครับผม เหรียญปกติ ตรงนี้จะมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้า ด้านซ้ายมือจะมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดช ตรงกลางก็จะเป็น รัชกาลที่เก้าของเรานะครับ แต่เป็นเศียรเล็กครับผม เรามาดูด้านหลังกันเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็น ขวามือก็จะเป็นมีข้อความว่า พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ข้างล่างจะเขียนว่า สิบ บาท ด้านซ้ายมือจะมีข้อความว่า ประเทศไทย ข้างบน สี่จุด ตรงกลาง ก็จะเป็นวัด อรุณวราราม ตรงนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ เรามาดูเหรียญที่ ไม่ เหรียญพิเศษกันเลยนะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกัน ขวามือจะมีข้อความว่า รัชกาลที่เก้า ซ้ายมือจะมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดช ตรงกลางจะเป็นรัชกาลที่เก้าแล้วนะครับ เศียรเล็ก ตรงนี้ก็เหมือนกันครับผม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สิบบาท ประเทศไทย สี่จุด ตรงกลางก็จะมีเรือครับผม ตรงนี้วัดอรุณวราราม ตรงนี้จะมีเรือ เรือกำลังแล่นไปนะครับผม อืม ตรงนี้ก็เหมือนกันครับผม รัชกาลที่เก้า ภูมิพล อดุลยเดช นี่เป็นรูปรอเก้าของเรา เรือ แล่นมากลางแม่น้ำเลยครับผมเรือ ตอนนี้เหรียญนั้นอยู่ตรงนี้ เหรียญนี้ เลื่อนมาอยู่ตรงนี้แล้ว ประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สิบบาท ใครมีก็ส่ง รูปภาพมาประเมินราคาได้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม